ซื้อตั๋วทางเข้าที่นี่ ห้าพันกีบนะครับค่าตั๋ว แล้วก็ เดินไปตามเส้นทางนี้ แล้วก็มี สิ่งบูชาก็คือสิ่งนี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ห้าพันกีบเหมือนกัน ก็ ไปตามเส้นทางนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ อ่าเรา เราเดิน ไปตามนี้ก่อน จริงๆต้อง ใส่กางเกงขา สามส่วนนะครับ วันนี้ยังไม่บอกนะว่าจะไป ที่ถ้ำไหน แต่ว่า เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ละกันนะเคยมาครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามา ช่วงหน้าฝนก็ น้ำอาจจะท่วมนิดนึง เส้นทางที่เดินไปนะครับ ดู วิวทิวทัศน์ รอบๆนะครับ วิวทิวทัศน์ ดูครับช่วงหน้าฝน ที่เรามาเที่ยวแล้วก็น้ำท่วมกันนะครับ แล้วก็ จะมีจุดทางเดินขึ้นไปตรงนู้น เราก็มาตามเส้นทางเลยนะครับ สังเกตนะครับ ดูรอบๆบริเวณทิวทัศน์แถวนี้ ครับ มี ศาลานะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ความอุดมสมบูรณ์เฟิร์นสาหร่ายขึ้นหมดเลยครับเนี่ย นี่ตรง ทางขึ้น อันนี้ก็ ดูจุดที่จะขึ้นไปนะครับ เราจะ เดินขึ้นไปนะครับ ทางเดินที่เราจะขึ้นไป ทางชันหน่อยนะครับ เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเก้า บันไดเกือบ แปดสิบขั้นเลยนะครับ เดินขึ้นมาที่ เราเดินขึ้นมาที่ ภูถ้ำพระ หรือเขาเรียก คนเราเขาเรียกว่าถ้ำป่าฝานะครับ นี่ครับมาเที่ยวช่วงหน้าฝนก็ บรรยากาศ รอบๆก็ประมาณนี้แหละครับ เนี่ย ทางที่เรา เดินขึ้นมานะครับ แปดสิบขั้น บันได ทางที่เดินขึ้นมา อ่าเราก็จะได้เห็น ได้ยินเสียง น้ำตก นี่เรายังอยู่ที่ หน้าถ้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ เราจะเดินลง ออกไปที่ถ้ำ บริเวณที่ข้างล่างถ้ำก็จะ มีทางเข้าถ้ำแต่ช่วงนี้น้ำท่วมแล้วครับ บรรยากาศ เราจะเดินลงไป ที่เรียกว่าถ้ำพระแห่งนี้ อืมครับ นี่เรา บันไดที่เดิน เข้ามาครับ ที่ถ้ำแห่งนี้
ได้รถเนาะ
ได้แล้วได้อยู่
ได้รถ รถ ได้ รถรีโวเนาะ
เหมือนนะครับ
โอ้
โอ้ได้แล้ว
นะคนยังมีลมหายใจยังได้ไปเรื่อยเลย
บริเวณ
โดยแม่นแหละ
ภายในถ้ำครับ
ได้ตามคำว่านี่แล้ว ทำคำว่า นี่ แล้ว
เราก็จะเห็นพระพุทธรูป
มา
ตรง
ถวาย
มุมนะครับ
ต้นเงินหนึ่งหลัง
พระพุทธรูปที่อยู่ภายในถ้ำพระ
หน่อไม้เก้าอย่างแม่นว่า มาถวาย
อันนี้พ่อโมโยนี่มาดุ
เนี่ย
มาคุปีได้บ่ได้ค่ะ
บอกหนึ่ง
เดี๋ยวเราลงมาไหว้พระก่อนนะครับ
สาธุสาธุ นะ ขันมาบัดนี้ ใส่ นี่เลยขันนี่แหละ เอาน้ำก้นพวก
ชนะไปคุณต้า
สบายดี
สบายดีครับ
ใส่ขันนั่นแหละ
ขันซ่า
บอกขันเอามาแล้วบอกขัน
รอแล้วเดี๋ยวแล้ว
น่าไม่
เอาขันมาให้เจ้าคนแรก
เด้ น้ำมันหัวเหมา
อันนี้ ผมจะไหว้บูชายังไงครับ อันนี้คือ
เออ
ทำบุญกี่กี่พัน
ทำบุญบูชา
เนาะ
ทำบุญ
โดยโดยแม่นี่ละ
กี่พันครับ
อายกเสียหัวแล้วบอก
เออแล้วแต่ศรัทธา
ได้
แล้วแต่ศรัทธาใช่ไหม
เออ
ใส่ขันนั่นแหละอีหล่ะมันจะใส่ขันนะ
มาคนเดียวเนาะ
ครับใช่ครับเคยมาครั้งหนึ่งนานแล้ว
เอา
แต่ว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คราวที่ คราวที่แล้วไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
มัน หมื่นหนึ่งฮะ
อืมหมื่นหนึ่ง
โตสัมมาสัม
หมื่น
ใบนั่นแหละสองพันกีบ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
สองพันน่ะนะ
อันไหนสองพัน
โตสัมมาสัมพุทธัสส
อืม
หมื่นพันสองอันนี้ทำบุญครับ
ะ สาเคกเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตาริเค
อืม
วิมาเน
อันนี้เขาเรียกขันห้าไหม
ทิเประเทจะ
เออพัน
ขัน
คะเม
ห้า
ห้า
ตรุวนาคเมเคหา
อัน นี้ทำบุญ
คัน
วัตุ
ต่างหาก
คอ
ทิเขเตภุมา
พร
ครับ
จา ตุเทวาสาลาทลาวิสเมยาคาคันธภา
ว่าจะไปอีกถ้ำหนึ่งก็คือ ถ้ำนางแอ่น
นาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวาราจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสาวนากโรยัมภะทันตา ธรรมสาวนากโรยัมภะทันตา ธรรมสาวนากโรยัมภะทันตา สาธุกสาภุขาโกการรัตนาหลวงปู่ลานคำทองดำองค์แสนทั้งสองร้อยสิบเก้าองค์และฤาษีดาบสที่สถิตอยู่ในถ้ำงูคูหาแห่งนี้สาธุสาธุสาธุขน้อยเท่าสุภาลักอาทานุวงศ์ เออธานุวงศอบ้านโพนศาสตร์เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนี่ยละปู่เอ้ยมาขอบะเรื่องหาเงินหาธรรม
ธนูวงศ
ให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงเออให้ลูกค้าหลายๆขอให้ขายเครื่องได้ดีๆ ให้ร่ำให้รวยให้ได้รถวิโก้เออถ้าว่าได้ตามคำบะนี่แล้วให้สุขภาพแข็งแรงเนาะเออถ้าว่าได้ตามคำบะนี่แล้วก็น้อยจะมาถวายต้นเงินหนึ่งหลังหมากไม้เก้าอย่างสาธุสาธุ อ้าวเบิ่งแยงขับปู่ลูกหลานให้ปู่เอ้ยมาโคบะโคบานหาเงินหาคำเดินแม่นแล่นสะดวกไปทางใดบ่พบอันหานพานอันให้สาธุสาธุ จบไปบานนี้ นะมาแขนแล้ว พุทโธพุทธะกำจัดออกไปธัมโมธัมมะกำจัดออกไปสังโฆสังฆะกำจัดออกไป ข้อเจ็บข้อไข้ข้อควายหายไปเด้อนายเด้อนี่ดีขวดเข้าดีขวดเข้าขวัญจำโหมมาผูกเก้าเอาขวัญน้ำหลวงปู่องค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองร้อยสิบเก้าองค์ไพ่เหลืองนี่เป็นคำไพ่ดอนนี่เป็นแก้วมุกทองสายแสงไพ่ของแพงอันล้ำเลิศไพ่แก้วเกิดมาแต่เมืองสวรรค์ปั้นมาหมัดแขนเอาเจ้าคนหมัดแขนเจ้าแล้วให้เจ้าหมั่นเจ้าเยินข้าเจ้าทำการค้าหากำไรให้ได้ง่ายยามเจ้าจับใจใช้ขายค่าหังมีข้าเจ้าซื้ออันนั้นยามเจ้าขายอันนี้ให้มีลาภลอยหลายให้มีเงินพอกองให้มีทองพอพายง่ายได้บัตรขายซื้อให้มีคนถือหน้ายามเจ้าเว้าเจ้าจ่าไปไปคอยเสืออย่าได้มีคนเบื่อยามเจ้าจ่าปากต้านหวานจ้อยคอยใส่หูข้าเจ้าไปขายค่าทางไก่ไล่ถิ่นยามเจ้าปิ้นอวยหน้าไปค่าถึงใด ข้อกระเวนเข็นมามาใกล้ตามภพอุปสรรคอย่าได้มีภัยเวรห่างไกลไก่เจ้าความทุกข์ให้ล่างหนีความห่างมีให้ล่างเขาเงินให้เต็มกระเป๋าทั้งเข้าให้ล้นคือมีลูกอย่าสิเป็นคนพาลมีหลานอย่าสิเป็นคนดื้อยามเจ้าจับใจข้ายามเจ้าหาใจซื้อกำไรนั่นน่ะลืมทุนให้เจ้าได้หลีกพ้นความทุกข์อังมัวหมองให้ได้ครองสมบัติหั่งมีดีล้นให้คนหอมคนหุ่มโหมเฮือนเอื้อนได้ใหญ่เอื้อนเฮียใหญ่ให้ได้เงินล้นไทยได้หลดคันใหม่ๆได้เงินหลังใหญ่ๆเงินกีบเงินบาทให้หลั่งมาเงินดอลลาร์หลั่งเข้ากระเป๋าเจ้าอังไปเงินมันเงินมันเงินเด้อ
มา
นะ
เลยมัด
พุทโธพุทธะกำจัดออกไปธัมโมธัมมะกำจัดออกไปสังโฆสังฆะกำจัดออกไป แม่เจ็บแม่ไข้แม่วัดแม่อายหายไปเด้อนี่ดีกวัดเข้าดีกวัดเข้ากวัดขวัญเจ้ามาโฮมมาผูกเก้าเอาขวัญน้ำหลวงปู่องค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองร้อยสิบเก้าองค์ไพ่เหลืองนี่เป็นคำไพ่ดอนนี่เป็นแก้วหมกทองใสแสงไพ่ของแพงอันล้ำเลิศไพ่แก้วเกิดมาแต่เมืองสวรรค์ผ่านมามัดแขนเอาเจ้าก็มัดแขนเจ้าเลยหาเจ้าหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายโรคคาป่วยไปพยาธิไพ่เส้นนี้คอยผูกเอาคนไข้ก็หายไพ่เส้นนี้คอยผูกเอาคนบ่สบายก็ส่วงไพ่เส้นนี้คอยผูกเอาผู้บ่าวผู้สาวก็ได้คู่เทียมข้างไพ่เส้นนี้คอยผูกเอาแม่ห้าพ่อหมายก็ได้คู่เทียมสองไพ่เส้นนี้คอยผูกเอาคนบ่มีมันสมองก็มีปัญญาหรือกว้างไพ่เส้นนี้คอยผูกเอาคนขี้ข้านก็เกิดมันทันทีไพ่เส้นนี้คอยผูกเอาเศรษฐีก็ห้างมีกว่าเก้าไพ่เส้นนี้คอยผูกเอาเจ้าให้เท่าหวยตายให้เจ้ามีหลายกุ้งกองลายล้านให้เจ้ามีอายุหลายจนหัวขาวหัวงอกให้เจ้าเข้าออกลอกห้อยหมื่นพันปีเด้อบารมีมาปกปักรักษา ให้เจ้าลาภเจ้ารวยเงินกีบเงินบาทหลั่งมาเงินดอลลาร์หลั่งเข้ากระเป๋าเจ้าอ่างแต่เงินมันเงินมันเงินเด้อ มาละมา
น้ำครับใส่น้ำ
ไป นั่งลง
<laughs> ได้ลูกสาวผู้เดียวนี่บอก
สองเพาะ
สองโดย
มีลูกสาวหล่าอัน
เออโดยโดยพุทโธพุทธะกำจัดออกไปธัมโม
ครับกกละเอาผัวแล้ว
สาวกกเอาผัวแล้วเด้
ธัมมะกำจัดออกไปสังโฆสังฆะกำจัดออกไปขอเจ็บขอไข้ขออัดปลายหายไปเด้อลูกเด้ออันนี้ดีกวัดเข้าดีกวัดเข้าควันเจ้ามาโหมไผ่เหลืองนี่เป็นคำไผ่ดอนนี่เป็นแก้วหมกทองใสแสงไผ่ของแป้งอันลำเลิศไผ่แก้วเกิดมาแต่เมืองสวรรค์ผ่านมาหมัดแขนเอาเจ้าคอยคุณขวัญเจ้าขึ้นคือจอมปราสาทเกิดขึ้นขวัญเจ้าขึ้นคือธาตุอินแขวนแสนพันปีเจ้าอย่าใส่เมื่อหน้าห้าพันปีเจ้าอย่าใส่เมื่อหลังให้เจ้าใหญ่คือไม้หกแคมพางให้เจ้าใหญ่คือไม้พางแคมหวยให้เจ้าใหญ่คือกล้วยต้นต่ำงามเลิงกินข้าวทอดไข่เป็ดให้เจ้าหน้าใหญ่กินข้าวทอดไข่ไก่ให้เจ้าตู้เจ้าพีให้เจ้าพีคือมาผักให้เจ้านาคือแตงให้เจ้ามีฤทธิ์ที่แหงลื่นคนทั้งค่ายใหญ่มาเฮียนเก่งเสียงได้ให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเด้อคือเจ้าคือรัฐ นายกไทยเด้อ บัดนี้ โดยโดย
จอดมันจะพูดได้พาเดียวอย่าง
ครับ
ถ้าคำมาแต่ละปีได้จอดจะพ้น
เอาเข้าว่าพี่กันไหม
จะขี่เข้ามาอยู่เห็นปืนนั่นอยู่บัด
เออ
เปิดนั่นแหละขี้เขามาแล้ว
ถามแม่ค้าอยู่นั่นก็แม่ค้าขายน้ำอยู่นั่นหมดแต่ได้มีแต่เขาจอดอยู่นี่บัดเลย
แม่แล้วที่เขามาแล้วมันสบาย
พาเดียวย่างจับลูก ที่เก่านี้
พ่อแม่
คือบนมหา สุข สาม ไปผมเอาไปอ่านดูกัน
มันเหมือนเอาตัวใหม่เลยนะ
เปิดปากเอาใหม่
อธิษฐานเอาตัวใหม่บุญนี้
จักแหละเด็กน้อย
ว่าไหนว่าไหน
อยู่เบิ่งจะอ่านเช็คฟัง กันบ่อาศัยมีคนอ่าน ไปที่สองนี้ชื่อก็พระโอสถ อดสาพระเมียแพงปล่อยไปเป็นห้าง บ้านมีสร้างไก่จากคนพัน
ลงเล่นห้องน้
คนน้ำแต่เอาไม้ตัวนี้สุกขึ้นก่อน
เอาไม่
วาง
ว่า
อธิษฐาน
ไป
บ่ได้ย่านได้เอาอธิษฐานข้าขอ
ทางออกนี่เป็นปากถ้ำนะครับ ปากถ้ำก็แบบนี้ครับ ต้อง มุดถ้ำเข้ามาที่จุดนี้ครับ
เงียนคุ้มไปเลย
อ่านี่ครับเนี่ย
เดือนนึง
ถ้ำอยู่ค่อนข้างสูงนะครับ เดินขึ้น บันไดเนี่ย เกือบ
ใกล้ๆกันเนาะบนด่านเลย
ยาแล้วมันใครเนี่ยมันหมู่หลาย
เกือบไปแปดสิบขั้นเลยครับนับได้ครับ ก็สูง สูงในระดับหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำท่วม นี่ครับ บรรยากาศทิวทัศน์ ที่บริเวณหน้าถ้ำพระ เราขึ้นมา ที่บันไดท่านี้เราจะ กลับแล้วนะครับ พอวันนี้เราจะไปอีก ถ้ำหนึ่ง ที่ เมื่อกี้เขาก็ให้ดู พระพุทธรูป หลายร้อยรูปนะเกือบ แปดสิบกว่าองค์ครับ ที่ถ้ำพระ แห่งนี้ คนเราเรียกว่าถ้ำ ถ้ำป่าฝา ครับ ก็เราได้ทำบุญ ไป หลายส่วนนะครับ ช่วงนี้ น้ำท่วมนะครับ เราก็ต้อง เดินออก มีบันไดแปดสิบขั้นที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ตัวนี้กำลังจะเดินลงไปครับ นี่ครับ ก็ เป็นป่าที่ปกคลุมนะครับ ซึ่ง ในอดีตเราจะ มองไม่เห็นเลยนะครับว่า ในภายในถ้ำแห่งนี้มีพระพุทธรูป เก็บรักษาไว้นะครับ ในถ้ำนี้ มีเป็นพระพุทธรูปซึ่งเป็นของ ล้ำค่าในอดีต ที่ถูก มาซ่อนเก็บไว้ ที่บริเวณถ้ำภายในแห่งนี้ครับ อันนี้เขา ปรับปรุง ดีขึ้น เขาเรียกว่า มิดชิดนะครับ นี่ครับ เราก็จะเดินกลับแล้วนะครับ ทั้งขามาขากลับ ส่วนภายในถ้ำ ที่อยู่ลอดใต้ถ้ำนะครับ แต่ก่อนช่วงน้ำยังไม่ท่วมนี่ เราสามารถ ขี่เรือเข้าไปในถ้ำได้นะครับ ที่บริเวณข้างล่างแห่งนี้ อ่าตอนนี้ก็ เราจะ ลุยน้ำ ที่ท่วมสะพาน ออกจากถ้ำก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะไปเที่ยว อีกถ้ำหนึ่ง นั่นก็คือถ้ำนางแอ่น เห็นว่าเขาจะปิดในช่วง หกโมงเย็น แต่ ที่นี่ก็เป็น ถ้ำรองอีกที่หนึ่งที่ คนไม่ค่อยมาเที่ยวเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนในลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ บริเวณ ชุมชนที่เป็นถ้ำพระ ก็จะเป็น ในลักษณะแบบนี้ ครับ นี่บริเวณ ถ้ำข้างล่าง ครับเนี่ย ช่วงนี้น้ำท่วมก็เลย ไม่สามารถเข้าไปได้ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินออก จาก ถ้ำพระแล้วก็ เตรียมไปอีกถ้ำหนึ่ง ก็คือถ้ำ นางแอ่นนะครับ วันนี้เก็บภาพมาให้ดูเป็นภาพ ที่มีความละเอียดสูงนะครับ สองจุดห้า เค นะครับ ในโหมด action แล้วก็เป็นการ ทดสอบถ่าย ของเราจะถ่ายแบบ คลิปวิดีโอแบบออฟไลน์นะครับเพราะว่า มันได้ภาพที่ ความละเอียดสูง แล้วก็การลดการสั่นไหวมันจะดีกว่า ที่ใช้แบบ ไลฟ์สด ที่ใช้แบบอินเทอร์เน็ต ครับ เราก็เดินกลับแล้วก็ เก็บบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆว่าจะใส่กางเกงสามส่วนมาตอนนี้ก็ กางเกงขายาว แต่ก็ ไม่ท่วมมากนะครับข้อข้อเข่าไม่ใช่ ถึงหัวเข่าเลย คิดว่าทั้งภาพและเสียงน่าจะเก็บ บรรยากาศ ได้ดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าที่ถ้ำนี้ ปิดเร็วนะครับน่าจะเป็นช่วง ห้าโมงเย็นเห็นว่าจะปิดนะครับ ส่วนอีกถ้ำหนึ่งเราก็จะแวะไปที่ ถ้ำ นางแอ่นนะครับ ใกล้ถึงจุดบริเวณ ทางออกแล้วนะครับ นี้เราก็ จะ ปิดคลิป เพียงแค่นี้ก่อนครับ